ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันพุธกลางสัปดาห์นะฮะ และก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Specail นะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ครับ เช่นเคยครับว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของการประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเรามีข่าวบันเทิงอะไรแซ่บๆเด็ดๆมาอัปเดตกันบ้างติดตามกันได้ในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ
เปิดตัวรอบกาล่าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับภาพยนตร์ที่แฟนๆนั้นจับตามองอย่างมากอย่างดับแสงระวี ที่ได้คู่จิ้นแห่งยุคอย่างซีพฤกษ์และก็นุนิวชวรินทร์พร้อมกับคู่จิ้นในตำนานนั้นมาอวดฝีมือให้เห็นกัน โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะบอกเลยว่าพารากอนนั้นแตกจริงๆฮะเพราะแฟนๆนั้นได้มารอคอยทีมนักแสดงผู้จัดกันแน่น นอกจากซีนุนิว หมอฤทธิ์กันนภัทรทัพทีมน้ำมนต์แล้ว ยังมีนักแสดงอีกมากมายครับ มาพร้อมกับบ้านดูบันดิที่ขนศิลปินมาทั้งค่ายเลยทีเดียว ก่อนจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน และก็เข้าชมภาพยนตร์นั้นนะครับ ก็มีการเดินพรมเปิดตัวเหล่านักแสดงพร้อมทีมงานผู้กำกับ จากนั้นครับก็เป็นช่วงของการพูดถึงการทำงานภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นอย่างไรบ้าง และก็เป็นคิวของการร้องเพลงโชว์ของหนุ่มกันนภัทรและก็ปิดท้ายด้วยซีและก็นูนิวครับ กับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นพื้นที่จัดงานเลยทีเดียว ขณะที่ฝั่งโลกออนไลน์นั้นนะฮะ อย่าง Twitter บอกเลยครับว่า แน่นอนว่าคู่นี้ออกงานทั้งทีก็ต้องติดเทรนด์ครับผม โดยแฟนๆในโลกออนไลน์นะฮะ ต่างพากันติดแฮชแท็กกาล่าดับแสงระวี พุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะฮะก็เป็นคิวของทีมงานผู้จัดนักแสดง เปิดใจถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ พร้อมๆกับชวนแฟนๆนั้นให้ไปชมในโรงภาพยนตร์ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ เฉพาะเครือเมเจอร์เท่านั้นครับ ส่วนแฟนๆอินเตอร์นั้นนะครับ คาดว่าอีกไม่นานนี้นะฮะน่าจะได้ชมกัน ส่วนจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปฮะ
โอ้ใช่ครับวันนี้ก็เป็นงาน gala premiere ของเอ่อภาพยนตร์ดับแสงระวีครับก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าภาพยนตร์นี้จะได้ออกไปสู่ภายนอกแล้วแบบเรียกว่าครึ่งทางกันแล้วกันครับ เพราะว่าจะเป็นแบบเต็มทางก็ต่อเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับตื่นเต้น
ครับผม ทุกคนก็จะได้ดูดับแสงระวีเนาะทั่วประเทศแล้วนะครับผมก็รับรองว่าสนุกแน่นอน คาดหวังว่าทุกคนจะแบบชอบครับผมชอบภาพยนตร์ดับแสงระวี เพราะว่าเราก็แสดงเต็มที่แล้วก็แบบว่าทำออกมาให้เต็มที่ครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนครับผม
อืมมองภาพเรื่องต่อไปไหมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นอีกหลายๆเรื่องเลยครับไม่ได้อยากเล่นแค่เรื่องเดียวครับ
จริงๆแอบเห็นตัวเองในภาพยนตร์แล้วรู้สึกแบบ เออ มันก็เฮ้ยเท่ดีอะจอใหญ่แล้วมันแบบว่าถ้าเป็นแบบมีอีกเรื่องหนึ่งก็คงแบบดี
เท่ที่หมายถึงว่าเวลาเราอยู่ในนั้นมันดูเท่หรือว่าหมายถึงหน้าตาเราดูเท่
เราอยู่ในนั้นหนู อันนี้เราอยู่ในนั้น
อ๋อ <laughs> ครับผมก็ฝากรอติดตามภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีด้วยนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของผมกับเฮียเลยครับ ก็จะ on air วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนดูกันหลาย ๆ รอบเลยครับ อย่างใครที่ดูไปแล้วในรอบ Exclusive Screening นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาดูอีกหลาย ๆ รอบเลยครับ เพราะว่า สนุกครับ สนุกมาก ๆ อยากให้แฟนๆสนุกไปด้วยกันครับ
ใช่เพราะว่ามีหลายอรรถรสมากครับผมแล้วก็เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนนะครับผมแล้วก็ทีมงานตั้งใจทำกันมากก็ ในวันนี้ก็มาถึงแล้วครับผมก็ดูกันได้หลายรอบ หรือว่าถ้าไม่อยากดูซื้อซื้อไว้ก็ได้ครับผมไม่ต้องดูเราไปดูรอบอื่นเหมาโรง หรือว่าใครอยากนั่งดูคนเดียวก็เหมาโรงซื้อคนเดียวได้ครับ โอ้โห
และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะไปพูดคุยกับคุณแม่คนนี้นะฮะพี่แก้วอภิรดีครับบอกเลยว่าหลายคนถามหาว่าเอ๊ะพี่แก้วช่วงนี้หายไปไหน ซึ่งพี่แก้วบอกครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังซุ่มถ่ายละครกันอยู่ครับรวมถึงเคล็ดลับความสวยของพี่แก้วนั้นเป็นแบบไหนวันนี้เนี่ยไปขุดคุยกันดีกว่าครับ
ช่วงนี้ก็พี่แก้วก็ค่อนข้างมีงานข้างนอกเยอะนะคะ ไม่ได้งานวงการบันเทิงนะคะ ก็ ไหนจะเรียนหลักสูตรหลายหลักสูตรด้วยนะคะ อาจจะหายหน้าหายตาไปสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ก็จะมีผลงานละครเร็วๆนี้มามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอยู่แน่นอน ไปร่วมงานค่ะกับกันตนามาร์เก็ตนะคะ ก็กันตนาเปิดตลาดใหม่ที่กันตนารัชดาซึ่งปกติเนี่ยศิลปินก็มักจะไปถ่ายอัด ในเรื่องของสตูอย่างเดียวนะคะ หรือไปรับเงินนะอย่างเดียว แต่คราวนี้ก็ไปรับเงินเหมือนกันเพราะเราไปขายของใช่ค่ะ พี่ก็ค่อนข้างรับประทานอาหาร เลือกอยู่พอสมควรนะคะ ก็จะรับประทานอาหารที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็มีไขมันน้อยนะคะ แล้วก็ของทอดของปิ้งย่างอะไรพี่ก็ไม่ค่อยทานเท่าไหร่ นะคะ โดยรวมๆแล้วก็จริงๆพี่ก็ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่มามาระยะหลังๆเนี่ยความที่เราออกกำลังกายไม่มากมันก็เหนื่อยง่าย แต่ลูกสาวก็ชวนอยู่ก็กะว่าเดี๋ยวพอลูกหายเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ก็เชื่อได้ว่าหลายหลายคนนะคะที่ทุ่มเทเสียเงินไปกับเรื่องของเทคโนโลยีของความสวยความงาม ยังไงก็ตามแต่การรักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกายหลับพักผ่อนเพียงพอ หลายคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จกับความสวยที่ไม่ต้องเสียเงินก็คุ้มค่าค่ะ
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะไปพูดคุยกับหนุ่มท็อปนารากรนะครับพระเอกจากเวทีหมอลำอย่างระเบียบวาทะศิลป์ครับที่ล่าสุดเนี่ย comeback คืนบ้านแล้วนะฮะและก็ได้กำลังใจจากแฟนๆเนี่ยมากกว่าเดิมเลยทีเดียวครับซึ่งวันนี้เนี่ยเขาได้ออกมาเปิดใจด้วยครับผมและก็รวมถึงขอบคุณแฟนๆนะฮะที่เสนอชื่อเข้าชิงในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ช่วยกันโหวตเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เป็นคนละหนึ่งกำลังใจนะครับ เพื่อส่งต่อให้ผมได้มีโอกาสได้เข้าชิง คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดในปีนี้นะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้แล้วนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ช่วยโหวตให้ผมเยอะนะครับ ถ้าเกิดทุกคนช่วยกันโหวตเยอะๆเรามีลุ้นที่ได้เจอกันในงานนะครับ
และแม้ว่าหนุ่มท็อปนะฮะจะไม่มีเข้าชื่อติดโผในส่วนของแคนดิเดตในปีนี้ครับไม่เป็นไรครับแต่เพื่อนๆเขานะฮะในวงนั้นก็มีชื่อเพียบเลยทีเดียวครับก็สามารถร่วมโหวตกันได้นะฮะผ่านทางหน้าจอของเรานะครับที่มีช่องทางการโหวตอยู่ที่ขึ้นให้เห็นตรงนี้นะครับและก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย